ค้างเลย
อืม
Oh, mom! Oh, mom!
ค้างเลย
Ah, sorry.
เอ๊ะสวัสดี
Ah, so hi,
Hi
thank you, mom. Hi. Okay, come. Okay.
อาเธอร์ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นอะไรใช่ไหมเมื่อกี้
มาแบบว่ามาคุยมาเล่ากันนะ
ค้างเลย
อืม
Oh, mom! Oh, mom!
ค้างเลย
Ah, sorry.
เอ๊ะสวัสดี
Ah, so hi,
Hi
thank you, mom. Hi.
อย่าเข้ามาเยอะเขินแม่แม่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวแม่ไปแอบก็ได้
เออ
แม่ไปแอบแม่ไปแอบก่อน
ไปแอบก่อน ให้วัยรุ่นเขาคุยกัน
วันนั้นคุยกัน
แม่ไม่อยู่แล้วหน้าใกล้ได้ แต่ลืมไป
ลืมไปอะไร
หลานอยู่
ร้าน
วัยรุ่นเรากำลังดูคนสวยอยู่
รุ่น
Charlie, Charlie, come, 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 please. Okay, come. Okay.
อาเธอร์ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ ถือว่าไม่เห็นไปแล้วกันโอเคจับมือ ถือว่าไม่เห็นไปแล้วกัน กามิน กามิน
Wow.
Again please.
Come on, come on.
อาเธอร์
ฮะ คืออะไร
ไม่มีอะไรไอ้หนู ขอให้ทุกคนมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตไปไหนก็มีแต่ความสุขเธอเรารีบบอกให้ทุกคนมีความสุข
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
เออ
มีความสุขโอ้ ชาลี Thank you. Bye bye. 아, 찰리 better please. 네, bye 참배.